นายท่านกินร้านนี้กันเถอะร้านนี้อร่อยนะ
คุณชายใจดี คุณหนูคนสวยเลี้ยงปากท้องข้าหน่อยสงสารข้าด้วยเถอะนะนะขอบพระคุณคุณชายโอ้ยคนแก่ชราอย่างข้าขอให้ท่านทั้งสองเคียงคู่จนแก่เฒ่ามีลูกในเร็ววัน
นี่อย่าพูดสีสัวนะ ให้เงินเจ้าก็ได้อันนี้
โอ้ขอบพระคุณ
ถ้าไม่รักกันจริงไม่เหมือนกันเยี่ยงนี้หรอก อาเซียงเจ้าเคยบอกว่าคนที่ทำบุญล้วนเป็นคนโง่เง่าไม่ใช่เหรอ
อืม
ผู้ใดทำให้เจ้าเปลี่ยนไปกันล่ะ
เจ้านี่ร้ายนักนะนายท่านไปกันเถอะ
ฮะ พี่โจขอโทษด้วยครับอาเซียงอ่ะนางเป็นพวกปากแข็งใจอ่อนพี่โจก็อย่าเราะเยาะนางเลยนะ
ท่านพี่เฉา ท่าน ท่านกับพี่กู้เซียง
อย่าเพิ่งดีใจเร็วนะ ดูหน้าอาวนก่อน ชักสีหน้าบึ้งตึงยิ่งกว่าอะไร